สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสมัคร KTB netbank นะครับผ่านเว็บไซต์ KTB netbank ในมือถือหรือว่าบนเว็บไซต์ในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ก็เข้าไปสู่เว็บไซต์ KTB netbank เลยครับ www KTB netbank เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าจอ KTB netbank แล้วนะครับ ให้เลือกไปที่เมนูสมัครใช้บริการครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าสมัครใช้บริการแล้วกดเข้ามานะครับ มันก็จะแสดงเงื่อนไขนะครับ ข้อตกลงต่างๆนะครับ ให้เราทำการอ่านทำความเข้าใจให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดตกลงไปครับ เมื่อกดตกลงไปนะครับ จะมาสู่หน้าสมัครลูกค้าใหม่นะครับ KTB netbank นะครับ ตรงนี้เราต้องใช้ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ หรือท่านไหนที่เป็นหนังสือเดินทางก็ใส่เลขที่หนังสือเดินทางไปสำหรับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ใส่เลขบัตร ATM ไปนะครับ ในการสมัครผ่านเว็บไซต์จำเป็นต้องมีบัตร ATM นะครับสำหรับท่านที่ไม่มีบัตร ATM ต้องไปสมัครด้วยตนเองที่ธนาคารนะครับตามนี้นะครับ เมื่อใส่เลขบัตร ATM เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่รหัสบัตร ATM ครับ เป็นรหัสกดเงินเลยนะครับ จะเป็นเลขพิน 4-6 หลักนะครับ ก็ใส่ไปให้ถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราใส่เลขตัวเลขที่แสดงมานะครับบรรทัดสุดท้ายสุดเลยนะครับ ก็ใส่ตามรูปภาพให้ถูกต้องนะครับ เมื่อใส่ถูกต้องแล้วนะครับ ก็กดตกลงครับ เมื่อกดตกลงมาแล้วนะครับ มันก็จะมาถ้าถูกต้องนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้อง มันก็จะมาสู่หน้า internet banking นะครับ ลงทะเบียนลูกค้าใหม่นะครับ ตรงนี้มันจะแสดงข้อมูลส่วนตัวของเรามานะครับ จากข้อมูล ATM นะครับ เราก็ตรวจทานให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าใส่ข้อมูลไปในช่องที่มีเครื่องหมายดอกจันให้หมดนะครับ ส่วนที่ไม่มีก็สามารถเว้นว่างไว้ได้นะครับ แล้วกดปุ่มตกลงไปครับ เมื่อกดปุ่มตกลงมาแล้วนะครับ ก็มาถึงหน้าที่จะให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับ เราก็ตั้งรหัสผ่านไปเลยครับ ความยาวตั้งแต่ 8 ถึง 20 ตัวอักษรไม่มีการเว้นวรรคนะครับ ก็ใส่ไปทั้ง 2 ช่องเลยครับ ให้ถูกต้องนะครับ ใส่ให้เหมือนกันเลยนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็กดปุ่มตกลงเลยครับ ก็จะมาสู่หน้า internet banking ยืนยันการลงทะเบียนของลูกค้านะครับ ตรงนี้นะครับ ก็แสดงข้อมูลของเรามานะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเราตรวจทานดูแล้วดูไม่ถูกต้องนะครับ ก็ไปทำการเปลี่ยนแปลงข้อมูลโดยการกดปุ่มย้อนกลับนะครับ ตรงกลางนะครับ หรือถ้าถูกต้องแล้วก็กดปุ่มยืนยันไปได้เลยครับ เมื่อตรวจทานว่ามันถูกต้องทุกอย่างแล้วนะครับ ก็กดปุ่มยืนยันไปครับ เมื่อกดปุ่มยืนยันมานะครับ ตรงนี้เราจะได้ ID มาครับ ID ตัวนี้แบบชั่วคราวนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราได้ ID มามันก็จะแสดงข้อมูลต่างๆ ที่เรา ลงทะเบียนข้อมูลหลักๆของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราจด เลข ID ชั่วคราวมานะครับ ตรงนี้เราจะเอาไปใช้ล็อกอินเข้าสู่ระบบครั้งแรกนะครับ แล้วก็กดปุ่มเสร็จสิ้นไปครับ เมื่อกดปุ่มเสร็จสิ้นไปมันจะย้อนกลับไปสู่หน้าแรกนะครับ
หลังจากนั้นนะครับให้เรานำ ID ชั่วคราวของเรานะครับ และรหัสที่เราตั้งไป 2 รอบนะครับ ในเว็บไซต์นะครับ เอามาใส่ตรงช่อง username กับรหัสเลยครับ แล้วก็ใส่รหัสตัวเลขตามรูปภาพให้ถูกต้องครับ แล้วกดล็อกอินเข้าไปครับ เมื่อเข้าสู่ระบบครั้งแรกนะครับ ระบบมันจะให้เราเปลี่ยน user ID ใหม่นะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ขึ้นหน้านี้นะครับ ก็สามารถไปเปลี่ยนเองได้ตรงเมนูตั้งค่าเลยนะครับ ก็ บรรทัดแรกนะครับจะเป็น user ID เก่านะครับ ส่วนบรรทัดที่2นะครับจะเป็น user ID ใหม่ที่เราจะต้องตั้งนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขว่าจะมี ตัวอักษรกับตัวเลขนะครับ8ถึง20 ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ไม่มีอักขระพิเศษใด ๆ ทั้งสิ้นเว้นวรรคไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นตัวอักษร ภาษาอังกฤษกับตัวเลขเท่านั้นนะครับ ก็ตั้งไปให้ถูกต้องนะครับ แล้วบรรทัดที่ 3 ก็ ใส่ให้เหมือนบรรทัดที่2นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรายืนยันไปด้วยนะครับ แล้วก็กด ตกลงครับ หลังจากนั้นมันจะมาสู่หน้าผลการเปลี่ยนรหัสผู้ใช้งาน User ID นะครับ มันก็จะแจ้งว่าสำเร็จ เพียงเท่านี้ก็สำเร็จแล้วก็จะไปสู่หน้าแรกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ แล้วก็ ใช้งาน KTB netbank ได้แล้วครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ ไม่ยากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ วิธีการสมัคร KTB netbank ผ่านเว็บไซต์ บนมือถือหรือว่าบนคอมพิวเตอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ